กล้อง Fujifilm X-S ยี่สิบ ตัวนี้น่าจะเป็นกล้องที่ถูกใจชาว Fuji กันอย่างมากนะครับ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมีขนาดและก็น้ำหนักเนี่ยกำลังดี แต่ว่าถอดระบบการทำงานเนี่ยมาจากตัวรุ่นพี่ X H ทู เอส นะครับ โดยเฉพาะเรื่องอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องระบบโฟกัสนะฮะ แล้วก็ใส่ระบบการทำงานอื่นๆเข้ามาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานวิดีโอ การใช้งานภาพนิ่งสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวรวดเร็วเป็นหลักนะครับตัวกล้องเนี่ยพัฒนาในทุกๆด้านเลยเมื่อเทียบกับตัว X S สิบ ระบบประมวลผลใหม่ซึ่งเร็วกว่าเดิมเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ไฟล์ภาพเนี่ยดีขึ้น และทำให้วิดีโอเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกในรายละเอียดไปทดสอบคุณภาพการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะในภาคสนามแล้วก็คุณภาพไฟล์เมื่อเทียบกับตัว X T สี่ ว่าดีขึ้นขนาดไหนนะครับ ไปชมกันครับ Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยยังคงหน้าตาเหมือนกับตัว X S สิบ นะครับ ขนาดกล้องใหญ่ขึ้นนิดเดียว บอดี้เป็นแมกนีเซียมอลลอย ขนาดเนี่ยกว้างขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด มิล เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลนะครับ น้ำหนักมากขึ้น ยี่สิบหก กรัม เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ขนาดปุ่มและวงแหวนต่างๆเนี่ยใหญ่ขึ้นทั้งหมดเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น กริปใหญ่จับได้กระชับ ตัวกล้องหุ้มยางกันลื่น มีวงแหวนปรับค่าด้านหน้าและก็หลังนะครับ มีปุ่มปรับ ไอ เอส โอ Quick Menu แล้วก็ปุ่มอัดวิดีโอทางด้านขวา เพิ่มช่องหูฟัง สามจุดห้า มิล เลือกระบบถ่ายภาพด้วยวงแหวน แล้วก็มีการเพิ่มโหมด Vlog เข้ามา มีแฟลชในตัว วงแหวนด้านซ้ายตั้งค่าการทำงานได้นะครับ มีช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Micro แล้วก็ ยู เอส บี ซี จอหลังเป็น แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้ว หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านพิกเซล สามารถพลิกได้ ช่องมองภาพ โอ แอล อี ดี ศูนย์จุดสามสาม นิ้ว สองจุดสามหก ล้านจุดสีนะครับ ให้อัตราขยายที่ ศูนย์จุดหกสอง เท่า มีอัตราการ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวินาทีนะครับ ปรับสายตาได้ สามารถติดพัดลมระบายความร้อนด้านหลังได้แบบเดียวกับ X H ทู กับ X H ทู เอส นะครับ ทำให้ปัญหาเรื่องกล้องร้อนเวลาถ่ายวิดีโอต่อเนื่องในที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ ช่องแบตเตอรี่ เอ็น พี ดับเบิลยู สองสามห้า แล้วก็การ์ด เอส ดี ยู เอส เอช ทู เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวกล้องประกอบที่อินโดนีเซีย งานประกอบแน่นหนาแข็งแรงนะครับ เก็บงานได้เรียบร้อย ไม่มีความผิดปกติอะไรให้เห็น กล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยไม่มี Weather Seal นะครับ ดังนั้นเวลาเอาไปลุยหนักๆ อย่างการถ่ายภาพตอนฝนตก โดนคลื่นทะเล ต้องมีการป้องกันและทำความสะอาดให้ดีหลังใช้งานเสร็จด้วย เมนูการทำงานยังคงรูปแบบเดิมเอาไว้นะครับ แบ่งเป็นหมวด ไอ คิว ซึ่งเป็นระบบไฟล์ของภาพนิ่ง หมวด เอ เอฟ ระบบโฟกัส โหมดตัวกล้องสำหรับปรับระบบการทำงานที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพ โหมดวิดีโอสำหรับการปรับการทำงานของวิดีโอ โหมดเครื่องมือนะครับ ปรับการทำงานของตัวกล้อง โหมดลูกศรเป็นการปรับระบบเชื่อมต่อนะครับ โหมด My สำหรับตั้งเมนูที่ใช้งานบ่อยๆ เอาไว้ที่ตรงนี้ เมื่อเรากดปุ่ม Q เนี่ยสามารถเลือกระบบการทำงานที่ Touch Screen ได้ แต่ยังไม่สามารถเลือกเมนูที่ Touch Screen ได้นะครับ ระบบการทำงานที่สำคัญจัดเต็มมาหมดเลย ยกเว้นแค่ Pixel Shift เท่านั้นเองที่ไม่มีมา Film Simulation มาครบหมด Subject Detection มี หก เมนูนะครับ สัตว์ นก รถยนต์ มอเตอร์ไซค์และจักรยาน เครื่องบิน รถไฟ มีการเพิ่มแมลงและโดรนเข้าไปด้วยนะครับ และมี auto เข้าไปในอัลกอริทึมให้กล้องเนี่ยเลือกวัตถุอัตโนมัติ สามารถควบคุมระบบ Flash ที ที แอล จากตัวกล้อง วิดีโอมี หกจุด สอง เค Open Gate เต็มเซนเซอร์ สี่ เค หกสิบ พี ที่มีการ crop sensor เล็กน้อยนะครับ ส่วน สี่ เค สามสิบ พี เนี่ยจะมาเต็มเซนเซอร์ แล้วก็จะมี Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ พี นะครับ เป็น Slow Motion กันสั่นที่เซนเซอร์ เจ็ด stop แล้วก็มี Digital ไอ เอส กับ ไอ เอส Boost นะครับ เอาเวลาไปถ่ายเดินถ่าย Vlog อะไรเงี้ยมันจะได้ไม่สั่นมาก คุมเสียงไมค์ได้ละเอียดนะครับ แล้วก็รองรับ เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวใจสำคัญของ Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่การเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่รุ่นใหม่ เอ็น พี ดับเบิลยู สองสามห้า นะครับ ซึ่งทำให้ใช้งานได้มากขึ้นเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบประมวลผลไปใช้ X Processor ห้า ที่เร็วกว่ารุ่น สี่ อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาพมี noise แล้วก็ Dynamic Range ที่ดีกว่า เอ็กซ์ ที สี่ สามารถบันทึกเป็น HEIF File นะครับ และยังประหยัดแบตเตอรี่มากกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนระบบโฟกัสได้ เอ ไอ และระบบประมวลผลใหม่เข้ามาช่วยทำให้ฉลาดขึ้น แม่นยำขึ้น เร็วขึ้น ดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ จะเป็นรองแค่ เอ็กซ์ เอช ทู เอส เท่านั้นเอง Pixel Focus เนี่ยมากถึง สองจุดหนึ่งหก ล้านพิกเซล สามารถโฟกัสได้ที่สภาพแสงน้อยสุดเนี่ย อี วี ลบเจ็ด นะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เอฟ หนึ่ง ที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ส่วนเซนเซอร์นะครับยังใช้รุ่นเดิมที่เป็น X-Trans CMOS สี่ นะครับ ที่ยังให้ภาพที่ดีที่สุดในกลุ่มของ บี เอส ไอ CMOS ยี่สิบหก ล้านพิกเซลปกตินะครับ ในตลาดยังไม่มีเซนเซอร์ที่ดีกว่านี้ออกมา IBIS ถูกพัฒนาให้เล็กเบาแล้วก็ทำงานได้มากขึ้นถึง เจ็ด stop นะครับ ทำให้การถ่ายภาพโดยการถือกล้องใช้งานได้กว้างขึ้นกว่าเดิมอีกมากเลย โดยเฉพาะการใช้เลนส์ telephoto แล้วก็การถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยนะครับ ปรับการทำงานของ IBIS เนี่ยให้ลดอาการกระตุกเวลาใช้งานกับ gimbal เวลามีการ tilt หรือ pan การเก็บข้อมูลนะครับรองรับ เอส ดี ยู เอช เอส ทู ที่อ่านเขียนได้เร็วระดับ สามร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที ทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยอัปเกรดขึ้นไปได้อีกเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นรองแค่ เอ็กซ์ เอช ทู เอส เท่านั้นเอง ความสามารถด้านวิดีโอและการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยอัปเกรดขึ้นตามโปรเซสเซอร์และการ์ดเก็บข้อมูล สามารถถ่ายวิดีโอ หกจุด สอง เค สามสิบ พี สี่ เค หกสิบ พี สี่สองสอง สิบ บิต ออล ไอ สามร้อยยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งคุณภาพเนี่ยดีมากพอสำหรับการใช้งานคุณภาพสูงนะครับ บันทึกลงการ์ดในตัวกล้อง หรือจะต่อ external recorder ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วบันทึกเป็น RAW สิบสอง บิต หก เค สามสิบ พี กับ ห้าจุด สอง เค หกสิบ พี ได้นะครับส่วน log file เนี่ยได้ F-Log สอง ที่มี Dynamic Range กว้างขึ้นเป็น สิบสาม stop ให้ใช้งานด้วย ในการถ่ายภาพต่อเนื่องทำได้ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ สามารถถ่ายที่ ยี่สิบ ภาพต่อวินาทีต่อเนื่องกัน สองร้อยห้าสิบหก ภาพที่เป็น JPEG หรือ เจ็ดสิบเก้า ภาพที่เป็น RAW นะครับ จากเดิมเนี่ยที่ได้แค่ สามสิบสอง ภาพ JPEG กับ สิบเจ็ด ภาพ RAW นะครับ ถ้าหากถ่ายที่ แปด เฟรม per sec เนี่ยจะได้มากกว่า พัน ภาพนะครับ จากของเดิมที่ได้แค่ หนึ่งร้อยห้า ภาพเท่านั้นเอง สามารถใช้กล้องเป็นเว็บแคมผ่าน ยู เอส บี ซี นะครับ ที่รองรับภาพและเสียง ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมี Vlog Mode นะครับ Background Defocus ละลายฉากหลัง แล้วก็ Product Priority นะครับ จะให้กล้องโฟกัสวัตถุที่เข้ามาด้านหน้าเวลาให้ดูสินค้าที่ตัวกล้องได้อีกนะครับ ทั้งหมดเป็นคุณสมบัติที่เพิ่มเติมขึ้นมาของ X S ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปใช้งานกันครับว่ากล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ กล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยจะอยู่กับพี่ก๊อฟประมาณ สิบห้า วันนะครับ ก็จะมีเวลาใช้งานก็เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปที่อุบลนะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง แล้วกล้องตัวนี้เนี่ยจะใช้งานภาคสนามได้ work ขนาดไหนครับ มาดูคุณภาพไฟล์กันบ้างนะครับ พี่โก๊จะเทียบกับกล้อง Fujifilm X T สี่ ซึ่งใช้เซ็นเซอร์เดียวกัน แต่ว่า X S ยี่สิบ เนี่ยได้ระบบประมวลผลรุ่นใหม่ แล้วก็ไฟล์ภาพเนี่ยมันจะดีขึ้นขนาดไหนบ้างนะครับ เริ่มจากตัว Test Chart ก่อน ที่แต่ละความไวแสงเทียบกับกล้องตัว X T สี่ จะเห็นว่าความคมชัดและ noise ของ X S ยี่สิบ เนี่ยทำได้ดีกว่า X T สี่ อยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งต้องสังเกตดีๆกับภาพต้นฉบับที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างได้ทั้ง ไอ เอส โอ ต่ำแล้วก็ ไอ เอส โอ สูง เรามาดู Dynamic Range ของกล้องกันบ้าง Dynamic Range ของ X S ยี่สิบ เนี่ยทำได้ในช่วง Highlight บวกสี่ ถึง Shadow ลบแปด Stop นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับกล้อง เอ พี เอส ซี หากเทียบกับ X T สี่ เนี่ยจะได้อยู่ที่ลบเจ็ด Stop นะครับนั้น X S ยี่สิบ เนี่ยจะทำได้มากกว่า หนึ่ง Stop เมื่อมีการดึงรายละเอียดส่วนมืดก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากนะครับ ส่วนมืดเนี่ยจะเนียนกว่ามี banding มีจ้ำสีที่น้อยกว่านะครับ ลองดูไฟล์จากการใช้งานจริงกันบ้าง ที่ค่าเปิดรับแสงตั้งแต่บวกสองถึงลบหก Stop สามารถดึงภาพกลับมาได้ขนาดไหน จะเห็นว่าประสิทธิภาพของกล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ ในการเก็บแสงเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เทียบได้กับกล้อง Full Frame ดีๆเลยนะตอนนี้ ผมลองเอา เอ ไอ Denoise ลด noise ของภาพนะครับ ภาพก็จะเนียนขึ้นไปอีกระดับเลย ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าไฟล์ RAW เนี่ยไม่ดีพอเราจะใช้ เอ ไอ Denoise ดึงกลับมาเนียนขนาดนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องยกให้ความดีของกล้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โปรแกรมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปดูการใช้งานในภาคสนามกันบ้างนะครับผมไปลองถ่ายภาพที่วัดมณีวงศ์นะครับ ซึ่งสภาพแสงนี่ค่อนข้างน้อย และยังมีความแตกต่างของแสงสูงมาก ซึ่งในสภาพแบบนี้เนี่ยต้องใช้ Dynamic Range ของกล้องแบบเต็มที่ทั้งส่วนมืดส่วนสว่างเลยนะครับ เพื่อให้เก็บรายละเอียดได้ครบ ลองดูภาพต้นฉบับหลังกล้องนะครับ แล้วดึงรายละเอียดใน RAW ดูความเนียนของไฟล์ภาพนะครับ ลองดูภาพที่วัดเบญจมาบพิตรนะครับ ด้านนอกแดดออก ด้านในมืด แสงมีความแตกต่างกันมาก ผมจะลองดึงรายละเอียดขึ้นมาให้เห็นส่วนเงาชัดๆนะครับ จะเห็นเลยว่าดึงขึ้นได้ง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ในส่วนของ Dynamic Range ของกล้อง X S ยี่สิบ เนี่ยทำได้ดีกว่า X T สี่ อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะดีกว่า X S สิบ ด้วยเช่นกัน เพราะเซ็นเซอร์กับระบบประมวลผลของ X S สิบ กับ X T สี่ เป็นตัวเดียวกันนะครับ หากเทียบกับ X H ทู เอส เนี่ยในส่วนของ Dynamic Range นะครับ ตัว X S ยี่สิบ เนี่ยทำ Dynamic Range ได้ดีกว่า X H ทู เอส นะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า X H ทู เอส มันเป็นกล้อง High Speed ไม่ได้เน้น Dynamic Range ที่สูงสุดนะครับ หากเทียบกับ X H ทู แล้ว Dynamic ของ X H ทู จะมากกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนของ Noise ต่อความไวแสงก็จะใกล้ๆกับ X H ทู ด้วยนะครับ ถ้าในกลุ่ม ยี่สิบหก ล้านพิกเซลของ Fujifilm เนี่ยก็ต้องบอกว่าไฟล์ภาพนิ่งของ X S ยี่สิบ น่าจะดีที่สุดแล้วในตอนนี้ อันนี้ต้องยกประโยชน์ให้กับ X Processor ห้า กับ X Transcmos สี่ ไปเต็มๆ ในส่วนของ Dynamic Range Bit Depth Noise แล้วก็สีสันเนี่ยมีผลมากๆนะครับ เวลาเอาไปใช้งาน โดยเฉพาะภาพที่จบหลังกล้องไม่ได้ต้องมา process ต่อ อย่างช่วงที่ผมถ่ายภาพ สามพันโบกเนี่ยแสงแย่มาก หรือที่วัดภูพร้าวแสงก็แย่พอกันนะครับ ต้องดึงต้องปรับ มีทั้งเพิ่ม contrast แล้วก็ลด contrast ในภาพเดียวกันนะครับ ถ้าคุณสมบัติพื้นฐานของไฟล์ไม่ดีมากพอเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของ bit depth นะครับ ภาพออกมาเนี่ยเละเทะเลย แต่ว่า X S ยี่สิบ เนี่ยทำไฟล์ RAW ออกมาได้ดีมากนะครับ สามารถเอาภาพมาแต่งต่อทำออกมาได้ดีเลย ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับ เวลาเราถ่ายภาพวัตถุขาวในขาวดำในดำ อย่างช่วงถ่ายพระพุทธรูปที่ลานพระขาวนะครับ การไล่โทนส่วนขาวเนี่ยเนียนมาก ไม่มีการกระโดดของโทนเลยแม้แต่น้อยนะครับ ในการถ่ายภาพช่วงกลางคืนก็ต้องอาศัยการเก็บแสงและการไล่โทนสีหนักมากนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย Fujifilm X S ยี่สิบ สามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลย เรื่อง Hot Pixel เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยทำได้ดีเกินคาดมากนะครับ ของเดิมเนี่ยไม่ว่าจะ X T สี่ หรือ X S สิบ เนี่ยจะมี Hot Pixel เมื่อลากชัตเตอร์นานกว่า สิบห้า วินาทีใน RAW file นะครับ ส่วน X H ทู เนี่ยสามารถลากได้ประมาณ สอง นาที โดยไม่มี Hot Pixel ปรากฏ พอมาเป็น X S ยี่สิบ เนี่ยตอนแรกคาดว่าน่าจะทำได้พอๆกับ X H ทู นะครับ ปรากฏว่ามันทำได้ดีกว่า X H ทู ด้วย ตอนถ่ายภาพที่วัดภูพร้าวกับที่ สามพันโบกเนี่ย ผมสามารถลากชัตเตอร์ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วินาทีหรือ สี่ นาทีนะครับ โดยไม่ปรากฏ Hot Pixel ใน RAW file เลย เป็นอะไรที่เกินคาดมากนะครับ แม้การใช้งานตอนกลางวัน แล้วใช้ เอ็น ดี พัน ลากชัตเตอร์ยาวๆ ถ่ายภาพต่อเนื่องกันมากกว่า หกสิบ ภาพเนี่ย ในภาพช่วงท้ายๆก็ไม่ปรากฏ Hot Pixel เลย เอาไปถ่ายภาพ Landscape แบบเปิดรับแสงนานๆได้สบายนะครับ อันนี้คือดีจริง มีอีกซีนหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ในการใช้งาน Fujifilm X S ยี่สิบ รอบนี้ก็คือตอนถ่ายภาพฟ้าผ่าที่ลานพระขาวเนี่ย ผมใช้โหมด Time Lapse เปิดชัตเตอร์ สี่ วินาทียาวต่อเนื่องกันเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ แบตกล้องเนี่ยลดไป หนึ่ง ขีดนะครับ แล้วภาพเนี่ยไม่มี Hot Pixel ตลอดการถ่ายคืนนั้นเลย ผมลองทดสอบไฟล์วิดีโอโดยถ่ายเป็น สี่ เค สี่สองสอง สิบ บิต All I F-Log สอง ซึ่งเป็นฟอร์แมตที่ใช้งานเป็นปกตินะครับ ตั้งความไวแสงที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเพิ่มความไวแสงไปเรื่อยๆ ดูคุณภาพไฟล์ที่ ไอ เอส โอ ต่างๆนะครับ ว่าทำได้ดีขนาดไหน ลองดูไฟล์วิดีโอจริงที่ถ่ายในคาเฟ่แมวนะครับ ผมเปิด ไอ เอส โอ Auto เอาไว้ ค่า ไอ เอส โอ จะอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ จะเห็นว่าไฟล์วิดีโอเนี่ยทำได้ดีมากๆทั้งเรื่องของ Dynamic Range ของ F-Log นะครับ ที่ทำได้กว้างอย่างกับตาเห็นเลยนะฮะ สามารถเกรดสีกลับมาได้อย่างสวยงาม มี noise ที่ต่ำมากๆนะครับ จะเรียกว่า noise free ก็ได้ ตอนนี้คือไม่ต้องกังวลเรื่องความไวแสงที่ใช้งานเลยก็ยังได้นะครับ สามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้ ได้ไฟล์วิดีโอที่ดีทำงานได้สบาย ที่ดีกว่านั้นก็คือเรื่องสีที่สวยแล้วก็จัดการง่ายนะครับไม่ว่าเราจะถ่ายสีปกติหรือ F-Log ก็ตาม ซึ่ง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยก็ยังคง ดี เอ็น เอ ในเรื่องสีสันนะคะ คือยอดเยี่ยมไม่ทำให้ผิดหวัง ในการใช้งานรอบนี้เนี่ยผมไม่ได้เอากล้องไปถ่ายแอคชั่นนะครับ เน้นใช้งานแนวท่องเที่ยวทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของกล้องรุ่นนี้ แต่จะทดสอบให้เห็นว่าสามารถโฟกัสได้จิกติดแค่ไหนนะครับ กล้อง X S ยี่สิบ สามารถค้นหาใบหน้าและดวงตาได้เร็วมาก แล้วก็จิกติดได้ดีมากนะครับ ดีกว่า X T ห้า แล้วก็ X H ทู ในเรื่องของการติดตาม ทั้งนี้เพราะว่าเซ็นเซอร์ของ X S ยี่สิบ เนี่ยมันอ่านข้อมูลได้เร็วกว่าตัว X T ห้า แล้วก็ X H ทู ส่วนโหมด เอ เอฟ ซี นะครับ ผมแพนกล้องไปมาเร็ว มีทั้งเปลี่ยนระยะและตำแหน่งไปพร้อมๆกัน ตัว X S ยี่สิบ เนี่ยก็ยังจับวัตถุและก็จิกติดได้ดีมากนะครับ มีลองให้วัตถุหายไปจากช่องมองภาพแล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับ กล้องใช้เวลาสั้นๆในการค้นหาแล้วก็เข้าไปที่วัตถุต่อ การค้นหาและจับเข้าเนี่ยยังไม่เร็วเท่า X H ทู เอส นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยทำงานต่างกันเยอะ แต่ว่าดีกว่า X T ห้า แล้วก็ X H ทู ไปลองถ่ายภาพแมวก็ค้นหาแมวได้ดีนะครับมีช่วงที่วัตถุในภาพเยอะๆ แล้วก็มีคนมีแมวเนี่ยมันมีอาการไปจับที่คนไม่จับที่แมวอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในโหมด Animal Detection อันนี้น่าจะมีการพัฒนาเฟิร์มแวร์ต่อไปในอนาคตนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของฮาร์ดแวร์ ถ้าเอา X S ยี่สิบ ไปถ่ายภาพกีฬาไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าขนาด X T สี่ ยังถ่ายได้สบายเนี่ย X S ยี่สิบ เก่งกว่านั้นนะครับ ทำได้ดีกว่าแน่นอนในการใช้งานภาคสนามผมเปิด เอ เอฟ เอส แล้วก็ Eye Detection ถ่ายภาพคนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพเข้าเป๊ะไม่มีปัญหาเลย แม้ใช้งานในสภาพแสงน้อยก็ตาม ในการถ่ายภาพช่วงกลางคืนมืดๆ ผมมีใช้ Manual Focus บ้าง เอ เอฟ เอส บ้างใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ โฟกัสได้ดี แต่ส่วนใหญ่จะใช้ Manual Focus มากกว่า เพราะมีการทำ Focus Stacking ค่อนข้างเยอะ มีถ่าย Time Lapse ซึ่งต้องใช้ Manual Focus นะครับ โดยรวมแล้วโฟกัสได้ดีขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับ X T สี่ แล้วก็ X S สิบ ในส่วนโฟกัสงานวิดีโอนะครับ ยังมีระบบ Subject Detection ครบแบบภาพนิ่ง แต่พื้นที่เนี่ยจะเลือกได้ สอง แบบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบบพื้นที่กว้างกับเฉพาะตำแหน่ง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยน่าจะเป็นกล้องไม่กี่ตัวในตลาดนะครับ ที่มีระบบ Focus Bracketing แบบกำหนดจุด เอ บี แล้วกล้องคำนวณจำนวนภาพการเหลื่อมต่างๆให้อัตโนมัติเลย เราไม่ต้องตั้งนะครับ เราจะแน่ใจได้ว่าภาพที่ได้เนี่ยจะมีระยะชัดครอบคลุมในช่วงที่ต้องการไม่ขาดแล้วก็ไม่เกินนะครับ มันทำให้เราทำงานได้รวดเร็วแล้วก็ไม่สับสนนะครับ ตอนถ่ายภาพแบบมีระยะใกล้ๆเนี่ยอันนี้จำเป็นมากที่จะต้องใช้ Focus Bracketing ซึ่งกล้องส่วนใหญ่ไม่มีหรือมีก็เป็นแบบตั้งจำนวนภาพนะครับ ซึ่ง Focus Bracketing ของ Fujifilm เนี่ยผมใช้เยอะมากนะครับ ในทริปนี้ทั้งการถ่ายภาพที่วัดหนองบัวที่ สามพันโบก แล้วก็ที่วัดภูพร้าว ไอบิส ในการใช้งานภาพนิ่งของ Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยลดการสั่นไหวได้ดีมากนะครับ ผมสามารถใช้เลนส์ tele ถ่ายภาพชัตเตอร์ต่ำกว่า หนึ่งส่วนสิบห้า วินาทีได้โดยภาพคมกริบนะครับ เวลาถ่ายภาพบุคคลในอาคารด้วยแสงธรรมชาติเนี่ยสะดวกมาก ยิ่งถ้าใช้ร่วมกับเลนส์มุมกว้างนะครับ จะสามารถถ่ายภาพได้คมแม้ใช้ชัตเตอร์ระดับ หนึ่งส่วนสอง วินาทีแบบยืนถ่ายปกติ ไม่พิงไม่อิงไม่ยันนะครับเมื่อใช้กับขาตั้งกล้องก็ไม่จำเป็นต้องไปปิดการสั่นนะครับ ไม่ได้มีปัญหาการสั่นทำงานรัวๆแบบกล้องรุ่นเก่า ทำให้สะดวกในการใช้งานคือเปิดเอาไว้ตลอดได้เลย ผมลองเอากล้องเดินถ่ายภาพแนวท่องเที่ยวที่คาเฟ่แมวนะครับ โดยไม่ใช้ gimbal เปิดเฉพาะการสั่นที่ตัวกล้องเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันภาพมันจะมีการสั่นแน่ๆ แต่ไม่ได้สั่นเยอะนะครับ ได้ feeling ของการเดินถ่าย ไม่สั่นจนปวดหัวจะอ้วกอะไรแบบนั้น ถ้าเลนส์มีการสั่นแล้วก็เปิด Digital ไอ เอส เข้าช่วยก็จะทำให้ภาพนิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่ามันจะมีการ crop ภาพ ซึ่งอันนี้เป็นปกติของระบบ Digital ไอ เอส จริงๆแล้วส่วนตัวผมชอบเอากล้องขึ้น gimbal ขนาดเล็กมากกว่านะครับ คือเราจะใช้โหมดให้กล้องนิ่ง หรือจะโหมด feeling เคลื่อนไหวทำได้หมดนะครับ และการสั่นของ Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยยังรองรับการใช้งานบน gimbal ไม่มีอาการกระตุกแบบรุ่นเก่าด้วย ปัญหาเดิมของ X S สิบ เนี่ยคือความร้อนขึ้นเวลาถ่ายวิดีโอต่อเนื่องนะครับ ในรุ่น X S ยี่สิบ เนี่ยมีการจัดการความร้อนที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถติดพัดลมเสริมเช่นเดียวกับ X H ทู กับ X H ทู เอส ได้อีกนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกที่วัดเบญช่วงกลางวันเนี่ยผมตั้งระดับอุณหภูมิไว้ที่ปกตินะครับ มีเตือนความร้อนขึ้นนะครับ ยังไม่ overheat นะครับแค่เตือนว่ามันกำลังขึ้นนะครับ หลังจากใช้งานต่อเนื่องไปประมาณ สอง ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยผมเปลี่ยนไปเป็น High นะครับ ซึ่งก็ไม่มีการเตือนอีกเลย ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอต่อเนื่อง ลากชัตเตอร์ยาวๆ ที่กลางแจ้งในวันที่อากาศร้อน ส่วนตัวกล้องก็ไม่ได้จับแล้วรู้สึกร้อนผิดปกติอะไรเลยนะครับ ทั้งแบตทั้งตัวกล้องคือปกติทั้งหมด อย่างไรก็ดีนะครับ หากใครอยากเอากล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยไปถ่ายวิดีโอหนักๆต่อเนื่องเนี่ย ผมยังแนะนำให้มีพัดลมระบายความร้อนติดเพิ่มเอาไว้นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาในการใช้งาน โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อนจัดมากๆ ซึ่งมันจะทำให้กล้องเนี่ยระบายความร้อนได้ยากนะครับ การมีพัดลมช่วยเนี่ยมันจะทำให้กล้องระบายความร้อนได้ดีขึ้นเยอะเลย กล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ ใช้แบตเตอรี่รุ่น เอ็น พี ดับเบิลยู สองสามห้า ซึ่งมีความจุเยอะขึ้นนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยยังประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นด้วย ในการใช้งานภาคสนามในแต่ละวันเนี่ยผมใช้แบตเตอรี่แค่หนึ่งก้อนเท่านั้นเอง ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ไปชาร์จเอาตอนนอน หากเป็นการใช้งานแนวท่องเที่ยวผมคิดว่าแบตเตอรี่สองก้อนน่าจะเพียงพอแบบสบายๆนะครับ ผมใช้กล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ เนี่ยทั้งบนขาตั้งกล้อง slick ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ใช้มือถือกล้องถ่ายไปเรื่อยๆการจับถือกล้องทำได้ดีมาก กริปใหญ่จับถนัดดีสำหรับตัวกล้องขนาดนี้ ส่วนการปรับตั้งต่างๆเนี่ยก็เข้ามือดี แต่ยังรู้สึกว่าปุ่มต่างๆเนี่ยมันแบนเรียบไปนิดนึงนะครับ ถ้ามันนูนออกมาสักหน่อยนึงจะทำให้มันการกดมันง่ายขึ้น และถ้าปุ่มใกล้กันเนี่ยมีขนาดต่างกันสักนิด ก็จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราแตะปุ่มไหนเวลาใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟหรือไปเสี่ยงกดดูว่าตอนนี้มันเป็นปุ่มอะไรอยู่ ส่วนเมนูการทำงานก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ แต่ยังเลือกโดยใช้ทัชสกรีนไม่ได้ ยกเว้นอยู่ในโหมดคิวเท่านั้นเอง ช่องมองภาพของกล้อง Fujifilm X S ยี่สิบ จะค่อนข้างเล็กนะครับ ภาพจะไม่ได้ใหญ่โตโอโถง feeling เหมือนดูจอ สี่สิบสอง นิ้วอะไรแบบนั้น ภาพคมชัดแล้วก็สีสันดีนะครับ คุมแสงโดยการดูความสว่างของภาพได้อย่างแม่นยำ เมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ที่จูนแล้วนะครับ ภาพค่อนข้างใกล้เคียง ส่วนจอ แอล ซี ดี หลังให้ภาพชัดเจน สู้แสงตอนกลางวันได้นะครับ ทัชสกรีนติดมือดี แต่ไม่ถึงขนาดแบบสมาร์ทโฟนเทพๆนะครับ อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาให้หงุดหงิด ถ้าให้สรุปนะครับ Fujifilm X S ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า Fuji ได้เก็บรายละเอียดปุ่มการทำงานเมนูอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้น โดยเฉพาะคุณภาพไฟล์นะฮะภาพนิ่งจะเห็นว่าดีขึ้นมาก ส่วนวิดีโอก็ได้คุณภาพที่ดีขึ้นมากด้วยเช่นกันนะครับ ไฟล์คราวนี้มาแบบ bitrate คุณภาพอะไรต่างๆจัดเต็มมาเลยนะครับ แล้วมี สี่ เค หกสิบ พี แล้วก็ หก เค ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้งานแบบภาพนิ่ง ยี่สิบหก ล้านพิกเซลเพียงพอนะครับ วิดีโอ สี่ เค หกสิบ พี หก เค เพียงพอนะครับ คิดว่า Fujifilm X S ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นกล้องที่ตอบโจทย์นะครับ และที่สำคัญคือถ้าให้พี่โก้บอกว่าตอนนี้กล้อง Fuji ตัวไหนคุ้มที่สุดเนี่ยต้องบอกว่า X S ยี่สิบ เนี่ยเป็นตัวที่คุ้มที่สุดแล้วครับ